ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ โรนัลโด้ฆ่าไม่ตาย นกนางนวลโดนผีหลอกยันเต 6 ประเด็นแมนยูทุบไบรตันสุดเสียวไส้ ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬา รับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ ในที่สุดแมนยูไนเต็ดก็กลับคืนสู่เส้นทางแห่งชัยชนะในลีกจนได้ หลังทำแต้มหล่นไปใน 2 เกมหลัง ด้วยการเปิดบ้านคว่ำไบรตัน 2-0 เมื่อวันอังคารที่ 15 กุมภาพันธ์ แม้สกอร์อาจดูดีแต่ความเป็นจริงผีแดงยังมีฟอร์มที่ถูลู่ถูกังเหมือนเดิม โดยเป็นรองทีมเยือนอย่างชัดเจนในครึ่งแรก และแม้นกนางนวลจะเหลือนักเตะกันแค่ 10 คนตั้งแต่ต้นครึ่งหลัง พวกเขาก็บุกใส่เจ้าถิ่นอย่างบ้าคลั่งหวังตีเสมอ จนทำเอาทีมอสูรออกอาการร่อแร่หลายหน จวบจนอึดใจสุดท้ายจากโอกาสโต้กลับบรูโน่ แฟร์นันเดสดาวเตะโปรตุเกสอีกรายก็สอยตะข่ายปิดกล่องพาปีศาจแดงกำชัยได้แบบหืดจับเป็นที่สุด โดยมีประเด็นที่น่าสนใจ 6 ข้อดังนี้ 1. คริสเตียโน่ โรนัลโด้หยุดสถิติสุดเลวร้าย ในที่สุดกองหน้าโปรตุเกสก็โล่งอกเป็นปลิดทิ้ง ที่ไม่ต้องสร้างสถิติส่วนตัวอันแสนย่ำแย่ให้ยาวนานเพิ่มไปอีก นับตั้งแต่เข้าสู่ปี 2022 เป็นต้นมา พ่อค้าแข้งวัย 37 ปีประสบกับปัญหาในการสอยตะข่ายฝ่ายตรงข้าม และไม่อาจทำสกอร์ได้เลยต่อเนื่องกันนาน 6 นัดเข้าไปแล้ว และหากดาวยิงพ่อลูกดกยังคลำเป้าไบรตันไม่สำเร็จ เขาก็จะเท้าบอดเป็นนัดที่ 7 ติดต่อกัน ซึ่งเป็นสถิติที่ย่ำแย่ที่สุดส่วนตัวในอาชีพพ่อค้าแข้ง ที่เคยเกิดขึ้นกับ CR7 มาก่อนสมัยโม่เกือกกับแมนยูไนเต็ดหนแรกระหว่างเดือนธันวาคม 2008 ถึงมกราคม 2009 อย่างไรก็ดีหลังคำเป้านกนางนวลพาทีมออกนำ 1-0 ได้สำเร็จ เฮียโดก็เพิ่มผลงานซัดประตูคู่แข่งได้เป็นรายที่ 168 แล้ว ทั้งจากการลงเล่นในระดับสโมสรและทีมชาติ 2. ผีแดงขยับขึ้นสู่อันดับ 4 แล้ว หลังเก็บ 3 แต้มจากไบรตันได้แมนยูไนเต็ดก็ขยับขึ้นสู่อันดับ 4 ได้สำเร็จ โดยมีแต้มมากกว่าเวสต์แฮม 2 แต้ม และลงเล่น 25 นัดเท่ากับขุนค้อน เท่ากับว่าโอกาสคว้าท็อปโฟร์ของผีแดงเปิดกว้างขึ้นแล้ว และพวกเขาสมควรคว้าเอาไว้ให้ติดมือ โดยไม่ปล่อยให้มันหลุดลอยไป เนื่องจากมันเป็นเป้าหมายความสำเร็จชิ้นสุดท้ายที่เหลืออยู่ของทีมในซีซั่นนี้ แน่นอนว่าราล์ฟ รังนิกยังมีภารกิจพาทีมลงเล่นถ้วยแชมป์ลีกรอบ 16 ทีมกับแอตเลติโกมาดริด แต่แทบไม่มีใครเชื่อเลยว่ากุนซือชาวเยอรมันจะพาทีมซิลโทฟี่หูใหญ่มาประดับตู้โชว์ของสโมสรได้ จะอย่างไรก็ตามสุดท้ายแล้วแมนยูไนเต็ดจะจบอันดับ 4 ในซีซั่นนี้ได้หรือไม่ เราสมควรมองไปที่โปรแกรมนัดต่อๆไปของพวกเขาด้วย ลีดรายการเยือนวันเสาร์ที่ 20 กุมภาพันธ์แอตเลติโกมาดริดรายการเยือนแชมป์ลีกพุธที่ 23 กุมภาพันธ์ วัตฟอร์ดรายการเหย้าวันเสาร์ที่ 26 กุมภาพันธ์ แมนซิตี้รายการเยือนวันเสาร์ที่ 6 มีนาคม 3. ลูกเตะมุมที่ไร้ประโยชน์ ในเกมสยบไบรตัน 2-0 โรนัลโดปลดล็อกซัดประตูได้แล้วก็จริง แต่แมนยูไนเต็ดยังสานผลงานบรมห่วยเอาไว้ได้ต่อไป จากปัญหาการทำสกอร์จากลูกเตะมุม อย่างที่รู้กันว่าพวกเขาเป็นทีมเดียวในพรีเมียร์ลีกที่เปลี่ยนลูกเตะจากมุมธงให้เป็นประตูไม่ได้สักทีในซีซั่นนี้ และในเกมล่าสุดลูกทีมของรังนิกมีโอกาสเตะมุมรวม 10 ครั้ง แต่สุดท้ายก็ยังไลฟ์บอยเช่นเดิม ชนิดที่เรียกว่ากองหลังฝ่ายตรงข้ามไม่จำเป็นต้องพะวงกับการเสียลูกคอร์เนอร์ให้กับผีแดง เนื่องจากพวกเขาไร้ประสิทธิภาพสิ้นดี 4. นัดที่ 100 ของเกรแฮมพอตเตอร์ เกมบุกมาเยือนแมนยูไนเต็ดนับเป็นการกุมบังเหียนนกนางนวลลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 100 ของพอตเตอร์พอดี อย่างไรก็ดีมันกลับเป็นเลขสวยที่ไม่เป็นมงคลกับเขาในท้ายที่สุด ก่อนหน้านี้มีกุนซือ 4 รายที่คุมทีมครบ 100 นัดฟาดแข้งกับผีแดงในเกมลีกเช่นกัน และ 3 รายสามารถกำชัยได้ไม่ว่าจะเป็นสตีฟแมคคลาเรนที่คุมทีมมิดเดิลสโบรในเดือนกุมภาพันธ์ 2004 รอยฮอดสันที่คุมทีมฟูลแลมในเดือนมีนาคม 2009 และมิกแมคคาร์ธีที่คุมทีมวูฟในเดือนกันยายน 2011 จะมีก็แค่ชอนไดรายเดียวเท่านั้นที่คุมทีมเบอร์ลี่แพ้แมนเต็ดในเดือนมกราคม 2018 ก่อนที่เขาจะได้พอตเตอร์เข้ามาเข้าพวก 5. ไบรตันไม่ถูกโฉลกกับโรงละคร ดูจากสถิติคงไม่แปลกที่ไบรตันจะบุกมาเสียท่าให้กับแมนเต็ดที่โรงละครแห่งความฝันอีกตามเคย มันเป็นเพราะผลงานของทั้งสองทีมใน 5 นัดหลังก่อนดวลกันในเกมล่าสุด นกนางนวลปราชัยให้กับผีแดงในทุกรายการ 4 เมษายน 2021 แมนยูไนเต็ด 2 ไบรตัน 1 รายการพรีเมียร์ลีก 30 กันยายน 2020 ไบรตัน 0 แมนยูไนเต็ด 3 คาร์ลิงครับ 26 กันยายน 2020 ไบรตัน 2 แมนยูไนเต็ด 3 รายการพรีเมียร์ลีก 30 มิถุนายน 2020 ไบรตัน 0 แมนยูไนเต็ด 3 รายการพรีเมียร์ลีก 10 พฤศจิกายน 2019 แมนยูไนเต็ด 3 ไบรตัน 1 รายการพรีเมียร์ลีก รวมทั้งสิ้นไบรตันไม่เคยบุกมาล้มผีแดงที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเลย บวกกับหนล่าสุดก็เป็น 14 นัดเข้าไปแล้ว และพวกเขาแพ้ไปถึง 12 ครั้ง โดยมีเกมที่รอดตายแค่ 2 ครั้งเท่านั้น และถ้าจะนับเฉพาะการต่อกรกันในลีกสูงสุด ไบรตันสามารถเก็บแต้มกลับรังไปได้แค่แต้มเดียวจากทั้งหมด 27 แต้ม เนื่องจากพวกเขาแพ้มากถึง 8 นัด และเสมอแค่นัดเดียว แถมแพ้ที่พูดในการบุกมาดวลกับแมนยูไนเต็ดในลีก 5 นัดหลัง 6 ใบแดงของลูอิสดัง นอกจากจะโดนไล่ออกจนส่งผลร้ายต่อทีมแล้ว ใบแดงใบล่าสุดของดังยังเป็นใบแดงใบที่ 4 ของเขาในเกมพรีเมียร์ลีกด้วย ต่อตัวเลขดังกล่าวไม่มีนักเตะนกนางนวลคนไหนที่โดนตะเพิดออกจากสนามบ่อยเท่ากับเขาอีกแล้ว นับตั้งแต่สโมสรเลื่อนชั้นได้เมื่อปี 2017 ขณะเดียวกันมันเป็นใบแดงใบที่ 10 ในพรีเมียร์ลีกของไบรตันยุคที่พอตเตอร์กุมบังเหียนเช่นกัน และมีแค่อาร์เซนอลรายเดียวเท่านั้นที่ได้ใบแดงในศึกพรีเมียร์ลีกมากกว่าพวกเขา นับตั้งแต่พอตเตอร์เข้ามาเป็นกุนซือของถิ่นเอเม็กซ์สเตเดียม โรนัลโดเด่น เดเคอาเซฟสวย ตัดเกรดแข้งแมนยูเกมเปิดรังพิชิตไบรตัน ปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดเก็บ 3 แต้มที่ต้องการในศึกพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จหลังประดังโอลด์แทฟฟอร์ดเอาชนะไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนที่เหลือ 10 คน โดยสกอร์ 2-0 ในเกมตกค้างเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา โดยช่วงครึ่งแรกกลายเป็นทีมเยือนด้วยซ้ำที่เล่นได้เหนือกว่าชัดเจน ทั้งเรื่องครองบอลและโอกาสจบสกอร์ แต่แมนยูไนเต็ดก็ยกระดับขึ้นมาได้ในช่วงครึ่งหลัง พร้อมฉกฉวยโอกาสจากความผิดพลาดของคู่แข่งได้อย่างมีประสิทธิภาพ และนี่คือผลสอบของลูกทีมราล์ฟ รังนิกแต่ละคนในแมตช์นี้ 11 ผู้เล่นตัวจริง ดาบิด เดเคอา 7.5 คะแนน เซฟลูกยิงและลูกโขกของยาคุบโมเดอร์ได้อย่างยอดเยี่ยมในครึ่งแรก โดยเฉพาะจังหวะหลังที่บินปัดบอลได้สวยมากๆ แม้ช่วงครึ่งหลังแทบไม่ต้องออกแรง แต่ถือเป็นอีกเกมที่เจ้าตัวมีส่วนสำคัญในการช่วยทีมเก็บ 3 แต้ม ดิโก้ดาโล 6 คะแนน เกมรับไม่มีปัญหาอะไร แต่เกมรุกแทบไม่ได้ช่วยอะไรเลย วิกเตอร์ลินเลิฟ 6 คะแนน ได้ลงเล่นเป็นนัดแรกในรอบเกือบเดือน การยืนตำแหน่งยังไม่ค่อยดีทำให้คู่แข่งมีโอกาสจบสกอร์หลายครั้งในช่วงครึ่งแรก แฮร์รี่ แม็คไกวร์กัปตันทีม 6 คะแนน ไม่มีผิดพลาดแบบน่าเกลียดก็จริง แต่ก็มีบางจังหวะที่คุมหลวมจนชวนหวาดเสียว โดยเฉพาะจังหวะที่ปล่อยให้แดนนี่เวลเบกได้ขึ้นโขกช่วงท้ายเกม ลุคชอ 5 คะแนน นอกจากเกมรุกไม่ได้ช่วยอะไรแล้ว ยังเป็นจุดที่ไบรตันเน้นบุกเข้าใส่ แถมมีข้อผิดพลาดให้เห็นในการผ่านบอล สกอตแม็กโทมิเน่ 6 คะแนน จริงๆ แล้วไม่ได้มีเกมที่ดีทำให้เกมแดนกลางของทีมดูเป็นรองคู่แข่งชัดเจน แต่ประตูขึ้นนำ 1-0 ต้องยกความดีความชอบให้เจ้าตัวที่ตัดบอลจากอีฟบิสซูมาได้ เฟร็ด 5.5 คะแนน ได้กลับมาเป็นตัวจริงแต่ผลงานยังไม่แจ่ม เสียบอลง่ายหลายครั้ง เจดอน ซานโช่ 7 คะแนน ถือเป็นช่วงที่กำลังเล่นด้วยความมั่นใจ ช่วยทะลุทะลวงแนวรับทีมเยือนได้เป็นอย่างดี น่าเสียดายที่ไม่มีสกอร์ทั้งที่มีโอกาสลุ้นทำประตูสวยๆตั้งแต่หัววัน บรูโน่ แฟร์นันเดส 7 คะแนน ช่วงครึ่งแรกมีผ่านบอลเสียจนทีมเกือบเสียประตู แต่ช่วงครึ่งหลังมีฟอร์มที่ดีขึ้น มีวางบอลสวยๆได้หลายหน แม้มีจังหวะได้ยิงโล่งๆไปติดเซฟโรเบิร์ตซานเชส แต่ก็สามารถแก้ตัวได้ เมื่อเป็นคนหลุดเข้าไปกดประตูย้ำชัย 2-0 ช่วงทดเวลาบาดเจ็บ แอนโทนี อีลองกา 6.5 คะแนน กล้าเล่นและดูมีความมั่นใจ แต่การประสานงานกับพวกพี่ๆดูเหมือนยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทาง อย่างไรก็ตามด้วยความขยันของเจ้าตัวทำให้ไบรตันเหลือผู้เล่น 10 คน ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์สำคัญของเกม ที่ช่วยให้ปีศาจแดงเล่นง่ายขึ้น คริสเตียโน่ โรนัลโด้ 8 คะแนน เป็นเกมที่โดดเด่นทีเดียวสำหรับ CR7 มีส่วนร่วมกับเกมเยอะมาก ตามเก็บบอลจังหวะ 2 และเก็บบอลจากความผิดพลาดของคู่แข่งได้ดี และแน่นอนว่าจบสกอร์ได้สุดเฉียบกับประตู 1-0 ซึ่งถ้าคมกว่านี้น่าจะมีเพิ่มด้วย โดยเฉพาะจังหวะมงบอลหลุดกรอบช่วงครึ่งหลัง ตัวสำรองที่ได้ลงเล่น ปอล ป็อกบาแทนเฟร็ดนาทีที่ 73 ไม่มีคะแนน ไม่สามารถให้คะแนนได้ แต่ก็ทำได้เยี่ยมที่ชิงจังหวะเล่นเร็ว ผ่านบอลให้เฟร์นันเดสหลุดเข้าไปกดประตูปิดท้าย มาคัส แรชฟอร์ดแทนอีลองกานาทีที่ 80 ไม่มีคะแนน ไม่สามารถให้คะแนนได้ อเล็กเตลิสแทนซานโชนาที 80 ไม่มีคะแนน ไม่สามารถให้คะแนนได้ ต้องได้ 3-4 ตุง รังนิกฟุ้งแมนยูหน้าต้อนตือไบรตัน เดเคอาสุดแฮปปี้ มันเป็นชัยชนะที่สำคัญและโดยเฉพาะหลังจากเรามีครึ่งแรกที่ไม่ดี เราเล่นเกมรุกได้ดุดันมากขึ้นในครึ่งหลัง เราพยายามบุกใส่พวกเขาอย่างเต็มที่ รังนิกกล่าว ประตูของคริสเตียโน่น่าทึ่งมาก และมันเป็นประตูที่สำคัญ มันเป็นฟอร์มการเล่นที่ดีเช่นกัน เขาพยายามช่วยทีมและเพื่อนร่วมทีม ไบรตันครองบอลได้ดีและมีความมั่นใจเต็มเปี่ยม เราต้องเสี่ยงในครึ่งหลัง และเราได้ผลตอบแทน เราได้ประตูและลุยส์ดังได้ใบแดงจากการทำฟาวล์แอนโทนี อีลองกา มันน่าจะเป็น 3-0 หรือ 4-0 หลังจาก 75 นาที แต่เราขาดความเด็ดขาดหน้าปากประตู เราตัดสินใจเปลี่ยนมาเล่นในระบบ 4-2-3-1 เพื่อเสี่ยงมากขึ้น และมันได้ผล ผมเข้าใจความรู้สึกได้ว่ามันเหมือนกับไบรตันได้ครองบอล 60% แต่มันไม่ใช่สิ่งที่แฟนบอลของเราต้องการเห็น ดาบิด เด เคอาเซฟลูกยิงของยาคุบโมเดอร์ได้เยี่ยมมาก ด้วยเหตุนี้เขาจึงเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลก ต่อการเปลี่ยนลาเฟลรานปรากำลังทีมชาติฝรั่งเศสออกจากโผตัวจริงก่อนเกมอึดใจเดียว รังนิกได้เผยว่าหลังจากกินอาหารค่ำและเดินทางออกจากโรงแรมและประชุมทีมเสร็จ ราฟาเอล วารานมีปัญหาปวดท้อง เราหวังว่ายาจะช่วยเขาได้ แต่เขาไม่รู้สึกดีขึ้น ด้วยเหตุนี้เราจึงต้องเปลี่ยนให้วิกเตอร์ลินเดเลิฟเล่นแทน มันเป็น3แต้มที่สำคัญหลังจากเราเสมอ3นัด และเราจะมีเกมที่น่าเครียดกับลีดรออยู่ เราจำเป็นต้องฟื้นร่างกายให้ได้ และเล่นให้ดีในเกมที่เอลแลนด์โรดวันอาทิตย์นี้ ด้านดาบิด เด เคอามือกาวเจ้าบ้านให้สัมภาษณ์ตามมาว่าเป็นเรื่องเยี่ยมเสมอเมื่อคุณได้3แต้ม โดยเฉพาะหลังจากเราเสมอใน2เกมหลัง เราทุกคนต่างก็แฮปปี้ เรารู้ว่าไบรตันเป็นหนึ่งในทีมที่เล่นกับบอลได้ดี พวกเขาบุกได้ดี และสำหรับผมพวกเขาเป็นทีมที่ดีมาก เราเริ่มครึ่งหลังได้ดีกว่า เราได้ประตูและพวกเขาเหลือ10คน แต่มันเป็น3แต้มที่ดี และเรามีฟอร์มที่ดี ต้องบอกตามตรงว่ามันเป็นเกมที่ยากและมันดีมากเพราะเรามีคลีนชีตเราต้องการเล่นเกมรับให้ดีขึ้น และมันเป็นการป้องกันประตูที่ดี ช่วงพักครึ่งเราคุยกันว่าเราเล่นในบ้าน และเราต้องบุกในครึ่งหลัง เราคุมเกมได้หลังจากมีใบแดง และเราควรต่อสู้ให้มากกว่าอันดับท็อปโฟร์แต่จากความเป็นจริงมีหลายทีมที่ต่อสู้เพื่ออันดับเดียวกับเรา แต่จากคุณภาพที่มีอยู่เราควรเก็บแต้มได้มากกว่านี้ ใบแดงได้ไง พอตเตอร์โวยพร้อมชูไบรตันไม่เป็นรองแมนยู ในเกมฟุตบอลหากคุณยิงประตูไม่ได้และพวกเขาทำได้ คุณก็ไม่สมควรได้อะไร เรามีครึ่งแรกที่ดีหากเป็น 11-11 มันจะเป็นครึ่งหลังที่น่าสนใจมากขึ้น ดาบิด เด เคอาเซฟได้เยี่ยมจากจังหวะของยาคุบโมเดอร์ในครึ่งแรก เรามีฟอร์มที่ดีแต่เรายิงประตูไม่ได้ ตอนแรกลูอิสดังได้ใบเหลือง ผมกลับไปดูแล้ว และมันเป็นความผิดพลาดของผู้ตัดสินอย่างชัดเจน มันเป็นความรู้สึกของผม อดัมเว็บสเตอร์ห้อยอยู่เป็นคนสุดท้าย และผู้ตัดสินแจกใบเหลือง มันไม่สมควรเปลี่ยนเป็นใบแดง ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไม VAR ถึงเข้ามาเกี่ยวข้อง เราผิดหวังเพราะเราแพ้ แต่รวมแล้วมันน่าพอใจที่เรากล้าหาญ นักเตะไม่เคยยอมแพ้ พวกเขาเดินหน้าต่อจนถึงนาทีสุดท้าย ไม่โพสต์ไม่ได้แล้วโรนัลโด้คำรามลั่นหลังปลดล็อกสอยตะข่าย ก่อนเกมบู๊กับทีมนกนางนวลดาวยิงวัย 37 ปี ตกอยู่ภายใต้ความกดดันไม่น้อย เนื่องจากยิงประตูไม่ได้ต่อเนื่อง 6 นัดติดต่อกัน นับตั้งแต่ก้าวเข้าสู่ปี 2022 จนโดนวิจารณ์ว่าอยู่ในช่วงขาลง และเริ่มโรยราตามสภาพ ด้วยเหตุนี้หากเขาคลำเป้าทีมเยือนไม่ได้อีก มันก็จะเป็นสถิติส่วนตัวที่แย่ที่สุด เนื่องจากหัวหอกโปรตุเกสเคยเท้าบอดนานที่สุดในชีวิต 7 นัดติดต่อกัน สมัยเป็นดาวเตะผีแดงคนแรก ระหว่างเดือนธันวาคม 2008 ถึงมกราคม 2009 อย่างไรก็ดีหลังมีส่วนสำคัญพาทีมเก็บ 3 แต้ม และขยับขึ้นสู่อันดับ 4 ของตาราง โรนัลโดก็โพสต์ลงทวิตเตอร์ทันทีว่า กลับคืนสู่เส้นทางแล้ว ไม่มีใครยอมแพ้ และมีแค่ทางเดียวเท่านั้นที่กลับมาได้ คือการทำงานหนัก การเล่นกันเป็นทีม การทำงานอย่างจริงจัง นอกนั้นเป็นแค่เสียงนกเสียงกา ลุยต่อเลยปีศาจ เกิดอะไรขึ้น แมนยูถอดวารานก่อนเกมพระไบรตัน ราฟาเอล วารานเซนเตอร์แบ็กชาวฝรั่งเศสของแมนยูไนเต็ดถูกถอดชื่อออกนาทีสุดท้ายในแมตช์รับมือไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันอังคารที่ 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เนื่องจากมีการป่วย ปรากหลังเลือดเฟ้นมีชื่อก่อนเกมจะพลาดกับไบรตัน แต่อยู่ดีๆมีการปรับเปลี่ยนรายชื่อก่อนเกมคิกออฟ โดยถอดวารานและส่งวิกเตอร์ลินเดเลิฟลงสนามแทน แถลงการของแมนยูไนเต็ดผ่าน account ของสโมสรในทวิตเตอร์เว็บไซต์ยอดฮิตระบุว่า ราฟาเอล วารานถูกถอดออกจากรายชื่อตัวจริงในเกมคืนวันอังคารเนื่องจากมีการป่วย โดยสโมสรส่งวิกเตอร์ลินเดเลิฟลงสนามเป็นผู้เล่น 11 ตัวจริงแทนเขา และทอมฮีตันจะถูกใส่ชื่อเพิ่มอยู่ในซุ้มม้านั่งสำรองของเรา แถลงการฉบับเดิมระบุ ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ